โอ้ย เอา ประธานไปแล้ว
เราลงแข่งด้วยการชั่งน้ำหนักนะคะคุณซี
ระวังตะแคงนะคะคุณครู
ท่านพันทิพย์นวลไทย กับผม นายนินโชคสงวนทรัพย์ ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านกุยแหย่ ประธานคณะกรรมการจัดการแข่งขัน จากการที่โรงเรียนได้ดำเนินการจัดการแข่งขันกีฬาภายในเป็นประจำทุกปี ยกเว้นปีที่ผ่านมาด้วยสถานการณ์ประเทศเกิดโรคระบาดโควิด-19 จึงไม่ได้จัดการแข่งขันตามสถานการณ์ดังกล่าว โรงเรียนได้กำหนดการแข่งขันกีฬาภายในระหว่างวันที่ 21 ถึง 23 กุมภาพันธ์ โดยมีวัตถุประสงค์โดยเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญดังนี้ 1. เพื่อสนองนโยบายและสอดคล้องความต้องการของรัฐบาล ด้านสุขภาพและพลานามัย
คณะผู้นำชุมชนทุกท่าน ให้ความร่วมมือเห็นและน่าชื่นใจครับ ดีใจแทนหลายๆโรงเรียนนะครับ ครับ
สรยุทธธนกรโยธิน ชื่อเล่นหมาน้อย เกิดวันที่
ทุกเพลงครับเชิญครับ
ประวัตินักกีฬาวิ่งคบเพลิง คนที่หนึ่ง นางสาวรสิตา เพ็งเกลี้ยง ชื่อเล่นมาย เกิดวัน
บ้านกุยแหย่ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่4 ถึง 6โรงเรียนบ้านกุยแหย่ระดับชั้น
ข้าพเจ้า เป็นนักกีฬาสมัครเล่น
เป็นนักกีฬาสมัครเล่น
จะเล่นกีฬา
จะเล่นกีฬา
ด้วยน้ำใจของนักกีฬา อย่างแท้จริง
ครับผู้ตัวแทนชุมชนครับวิ่งเข้าสู่สีแดงครับ ขอบคุณท่าน
งามจริงๆน่ารักมากนะลูก ถือ ธงสีที่สารพัดยาเลิก ถือธงชาติก็คือพี่ทศนะคะเยสิตา เด็กหญิงบัวพัฒน์ม2/2เด็กหญิงธมนรัตน์ม3/2เด็กหญิงพรพิมลม2/3/3ลำดับต่อไปจะเป็นสีม่วงนะคะ สุดยอดมากลูกนะแม่มดสีม่วงนะคะ ราชสดับรับฟัง วิถีชีวิตมิตรจีรังแสงสว่าง เวทมนต์เปรียบเสมือนปรัชญาของพ่อนะตอนนี้แม่มดไวโอเลตนะได้โชว์ยอดจริงๆนะคะ ตามด้วย รายชื่อผู้ถือธงสีได้แก่เด็กชายอรุณฉันทมาลา ป้ายสีได้แก่เด็กหญิงอโรชาอ่อนคำล่าดรัมเมเยอร์ได้แก่เด็กหญิงกนกวรรณสวัสดิพัฒน์ไพบูลย์เด็กหญิงธนพรดำรงพงศ์เด็กหญิงอัชราของเศรษฐกิจพอเพียงนะมาไร่มนต์คาถาปรับใช้ให้เข้ากับยุคสมัยลำดับต่อไปเป็นสีแดงค่ะสีแดงผู้ถือป้ายธง ระพีพันนารายณ์เด็กหญิงดวง ปุญญิสาโพสีค่ะ นะคะธงสีก็คือพี่ต้นไม้ก่อนพี่ลุน นะคะดาวไม้ที่1เด็กชายชัยชนะไม้ที่2เด็กหญิงดาวไม้ที่3เด็กหญิงมอน ป้ายกองเชียร์เด็กหญิงกิ่งกนกชูวิชัย ป้าย2ป้ายทับทิมมณีเด็กหญิงพิมปรียาเทพกาวิระ เทพี สีม่วงที่สวยงามมากนะเด็กหญิงจันทิมาชาญชัยกาญจนาได้อัญเชิญลูกไฟอัคนีนะคะที่สวยงามจริงๆนะคะแล้วก็ทีมสีม่วงนะคะรู้แพ้รู้ชนะรู้อภัยนะเป็นป้ายรณรงค์ในการแข่งขันกีฬานะหัวใจสำคัญก็คือได้สอนสั่งให้พวกเราทุกคนได้รู้แพ้รู้ชนะรู้อภัยป่าตองน้อยๆน่ารักมาก นะคะ เสริมกีฬาสร้างสามัคคีสารไมตรีมา500 บาทนะคะ ลำดับที่3ที่กำลังจะผ่านหน้าท่านประธานในพิธีไป นะคะ สีชมพู นะคะทับ3ดับเบิลชุดใหญ่พี่เป้ม3/2พี่พิราชลักษ์ม2/2นัทยาพรป6/3ดับเบิลชุดเล็กก็จะเป็นเด็กชายบุญยฤทธิ์ป5/1เด็กหญิงวริยาศิลาเด็กหญิง อัศชัด สราบุญเขียวป2/1เด็กหญิงใจบุญ ป้ายหลีดเด็กหญิงเมษาป6/3ป้ายเทพีเด็กหญิงอองเรียงป6/1เด็กหญิง พันพัฒน์ป5/1ประธานสีของสีชมพู ได้แก่พี่ธิดารัตน์ อะไรนะ พิงวันแลนด์นะคะดินแดนสีชมพู นะคะคุณครูประจำสี10ท่านด้วยกันนักกีฬาประจำสีชมพู200 กว่าชีวิตนะคะข้อมูลในป้ายรณรงค์ที่ส่งเสริมเรื่องของสุขภาพก็คือสุขภาพพลานามัยสมบูรณ์แข็งแรงนะคะสีได้แก่ ป้ายสีเดชนะคะ ผู้ถือธงสีเด็กชายก้องพบแพทย์รอบรู้ดรัมเมเยอร์ของสีได้แก่เด็กหญิงแก้วตาเด็กหญิงพัทยาอยู่หอมเด็กหญิงน้ำเย็น นะในส่วนของเพทีอีก4นาง นะคะก็คือเด็กหญิงขวัญฤดา ณัฐปภาเด็กหญิงปันทิตาทองผาสุริโยเด็กหญิงรัตติรส นะคะดรัมเมเยอร์ทรงยังแบดวันนี้โอ้น่ารักมากนะเด็กชายสราวุธเสาแก้วเด็กชายชิดชนกชาติวิเศษโอ้โหลองดูกันแล้วกันนะคะเด็กชายแอดเด็กชายธนวินยีรำนี่นะคะเขามาในนามของ รณรงค์นะคะเราไม่ทำผิดไม่ติดคุกนะดูสิลูกนักโทษธนวินเยรัมผู้คุมเรือนจำคือเด็กชายวรเมธเปลี่ยนสะอาดมีตำรวจอีกสองท่านเด็กหญิงอชิรยาบุญคุ้มแล้วก็เด็กหญิงวันวิสาเสียใจที่ลูกต้องติดคุกเพราะเป็นทาสยาเสพติดเป็นข้อคิดดีๆนะยาเสพติดทำลายชีวิตทำลายชาตินะผิดช่วยรั้งพังช่วยเตือนนะคะหยุดยาเสพติดหยุดเสี่ยงโควิดยาเสพติดคือมารร้ายบ่อนทำลายสังคม
ก็มีการถวายบังคมเพื่อแสดงความจงรักภักดีต่อกษัตริย์และอาคาตุกาที่มาเยือนประเทศเรา การของหลักธรรม พระพุทธศาสนา พรหมสี่คุณธรรมแห่งความดีที่นักมวยและคนทั่วไปต้องใช้พึงปฏิบัติอย่างเคร่งครัด ซึ่งพอแต่ก่อนก็เป็นครูอยู่ตรงนี้ครับ ทิ้ง อุปกรณ์ไว้ให้เราได้สืบสานต่อไปครับในนามของเมืองพระกุยแย่ขอบคุณท่านผอนุฮะ ที่เป็นผู้ริเริ่มเก็บไว้ให้พวกเราครับเรา ไหว้ครูนี่เป็นแค่พรมนั่ง งามขุมครับหรือว่าการกลับหัวสนาม สำรวจสถานที่การแข่งขันว่าบริเวณไหนบ้างเป็นหลุมเป็นบ่อ หรือการอุปสรรคต่อการแข่งขันหรือการแสดงโชว์ มีหินกี่ก้อน เดี๋ยวสักครู่จะเป็นการบังคมเลียวถอดมงคลเนื่องจากว่าการแข่งขันนะฮะตรงนี้ครูผู้ให้มงคลนั้นไม่ได้อยู่ด้วยแต่มงคลนึกถึง มีนาเจอที่บางกะสีครับดูครับ ดาวดินหรือว่าเพชรแพรน้อยโรงเรียนบ้านกุยแย่ชกเป็นคู่รองคู่เอกครับ เพชรแพรน้อยหรือดาวดิน ตัวเล็กครับดูครับนี่เขาเรียกว่า
เศรษฐกิจพอเพียง เลี้ยงชีวา คือปรัชญา ของพ่อหลวง สู่ปวงไทย เพียง พระราชดำรัส พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหา
เต็มที่เลยลูก โอ้โหเขาวิ่งสั่งมา
ก็แล้วครับอาจารย์ครับ สำหรับนักกีฬาที่จะออกนอกบริเวณโรงเรียนหากมีธุระออกนอกต้องรับอนุญาตจากครูประจำสี เพราะจะมีเจ้าหน้าที่คอยดูแล
เรียนดีกีฬาเด่นเป็นหลัก ประจักษ์คุณธรรมจำไว้ โชปานัง คือพลังเครื่องไม้ของคนดี กตัญญูกตเวที ชีพเพื่อชาติสารชาติพูดภาษา ยืนลงองอาจนานมา ร่วมนำพาชาติไทยให้เจริญ หนึ่งสองหนึ่ง สีชมพู ยอดเยี่ยมยิ่งใหญ่เกรียงไกรสีชมพูบินล่องบินลอย อังกะลีซีลาอังกะลีซึมพอสับอายุควันมาน้องเอ๋ยพี่มานั่งคำตังน้องเอ๋ยขาวตังขาวดังอมวย ยิ้มอย่างว่าเสียด้วยป้าป่วยยังมองตาแป๋ว แต้วเสียจนหน้าจี อิ่มแม่มะพร้าวเนื้อตันน้องเอ๋ยเอามันเอาเมื่อตอน30ขอแม่แก้มสองหยิบ30ดูที่อย่างสวย เชียร์กีฬาชื่นสวงไม่เราไม่ล่วงให้ใครช้ำใจ ปาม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 บัดเดียวดูเพลินอะไรไม่เกินไม่งูบัดเดียวดูเพ อะไรไม่เกินไม่รู้ลูกได้คำได้ลูกได้คำได้แต่อย่าเอามาแย่ลูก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  รถตู้ จากถ้วยรางวัล
ขอไปนั่งอะสวยสวยสบายสบายแต่พอจังหวะมันได้ ดีกรีมันก็ลงเอว งานไม่ทำรำอย่างเดียวสามชามันลงเอวเต็มคาราเบลไปเลยวัยรุ่นนะใครไม่มีแฟนให้ควงควงเอวไปเลยดีค่ะโดนนี้ดีก็จับแบบใหม่แบบสับไปเลย ไม่ได้ดึงมาเต็มเอว เต็มคาราเบลไปเลยดีค่ะ
เอารอดไว้ดิ เอาเด้อ Happy Birthday น้องหลุยด้วยนะฮะ
สูญเสียทรัพย์สินชีวิตและครอบครัว